สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาชมมะเขือเทศเชอรี่แพรนะคะ ลักษณะของมะเขือเทศเชอรี่แพรก็จะออกดอกเป็นพวงๆ และก็จะเป็นพวงที่ใหญ่มากๆเลย ลักษณะลูกก็จะเหมือนลูกแพร ก็จะมีลักษณะเรียวๆ ตูดแหลมๆ ก็จะเป็นพวง ซึ่งพวงหนึ่งก็เกินสามสิบลูกค่ะ พวงใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่แพรสีแดง ก็จะมีต้นสูงประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ประมาณนั้น นี่พวงใหญ่มาก พวงหนึ่งมีเยอะมากเลย นี่ก็มะเขือเทศเชอรี่เพ เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะลูก ก็จะมีลักษณะ ประมาณนี้ พวงใหญ่จริงๆ ต้นหนึ่งมีเป็น โอ้โห ดูสิ มีแต่ แทบจะไม่มีใบเลยนะคะ มีแต่ลูกมะเขือเทศเลย ดอกมะเขือเทศเลย เยอะแยะมากมาย นี่ก็คือลักษณะของมะเขือเทศเชอรี่แพร พวง เยอะมาก ถ้าเจอแบบนี้เราก็จะเด็ดออกนะคะ ที่จริงอันนี้ก็ควรเด็ดออกด้วยเหมือนกัน เยอะมาก นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของ มะเขือเทศลูกเพสีแดง นี่ เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีตอนสุกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเริ่มละ เดี๋ยวเรามาอัปเดตมะเขือเทศลูกเพสีแดงกันอีกรอบนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ